ถึงจะอยู่นิ่ง ๆ และพูดอะไรไม่ได้เลย หากก้อนหินกลม ๆ นั่นแหละค่ะ ที่ไอดอลหนุ่มจองฮันวง เซเว่นทีน บอกเลยว่านี่คือสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเขา ไม่นับหนุ่มอึนชานวง เทมเพรส หนุ่ม อาร์ เอ็ม วง บี ที เอส ที่ก็หลงไหลในการเลี้ยงหินเช่นเดียวกัน
Perfectly.
แม้ไอ เดียเลี้ยงก้อนหิน
The pet rock is something that's so silly I
หรือ Pet Rock จะเกิด ขึ้นราวยุค เจ็ดสิบโดยแกรี่จาว
product was Gary Dahl
นักโฆษณาชาวอเมริกัน
was sitting in a bar one night and four dollars and
หากการ ดูแลก้อนหินแทนสัตว์เลี้ยง
today that's
ก็เพิ่งจะได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่แดนโสมเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา จนกลายเป็นเทรนด์ที่คนยุคใหม่พากันจับก้อนหินแต่งตัว ตั้งชื่อและเลี้ยงดูไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยงคู่ใจ
แทบไม่น่าเชื่อนะคะว่าก้อนหินธรรมดาธรรมดาแบบนี้ค่ะ จะกลายเป็นเพื่อนซี้ของคนเกาหลีใต้ในตอนนี้นะคะ ซึ่งการที่คนเกาหลีค่ะหันมาพูดคุยกับก้อนหินกันมากขึ้นนะคะ นอกจากจะเป็นเทรนด์แปลกๆในเกาหลีใต้แล้ว เรื่องนี้ค่ะก็ยังสะท้อนถึงสภาพความกดดันทางสังคม ที่คนแดนโสมต้องเผชิญอีกด้วยค่ะ
เกาหลีเป็นสังคมที่เครียด เอ่อ เราจะเห็นสถิติต่างๆ ว่าไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานนะคะ คนเกาหลีก็จะจริงจังมากๆ แล้วก็จะมีอีกข้อหนึ่งก็คือคนเกาหลีเป็น มีอะไรในใจอ่ะเขาจะไม่ค่อยพูดออกไป เขาจะ keep cool ดังนั้นยุคหลังๆอะค่ะ มันก็จะมีการเสียเงินเพื่อที่ไปพูดคุยกับนักจิตวิทยาแบบเพื่อบำบัด เขาบอกว่าน้องก้อนหินก็ต้องการอาหารนะ อาหารก็คือการให้เจ้านายอะคุยกับเขา เสียงของเราอะคืออาหารของเขา มันก็ตรงกับการที่ว่าเรามีปัญหาอะไรเราก็ไปปรึกษานักจิตวิทยา แต่อันเนี้ยเราคุยกับก้อนหินแทน
ทางการเกาหลีใต้รายงานว่าราว สามเปอร์เซ็นต์ ของคนหนุ่มสาวแดนกิมจิ มีนิสัยรักสันโดษ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาจากปัญหาทางการเงิน สุขภาพจิต ปัญหาครอบครัวและสุขภาพ ซึ่งข้อมูลจากองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนายังระบุว่า คนเกาหลีใต้ขึ้นแท่นเป็นประเทศที่ทำงานหนักที่สุดในเอเชีย และยังติดอันดับที่ ห้า ของประเทศที่ทำงานหนักที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง ปัญหาสังคมและเศรษฐกิจที่รุมเร้าคนรุ่นใหม่เกาหลีใต้ ผลักให้พวกเขาพยายามหาทางออกจากความกดดันที่เจอในแต่ละวัน ซึ่งการเลี้ยงหินก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ข้อจำกัดต่างๆในชีวิตได้เป็นอย่างดี
อสังหาริมทรัพย์ในเกาหลีอ่ะมันดีดตัวพุ่งขึ้นสูงมาก ทุกวันนี้คนเกาหลีที่จะซื้ออพาร์ตเมนต์หรือว่าซื้อบ้านอยู่อย่างเงี้ย มันมันยากมากเลยนะ เขาก็จะไปเช่าบ้านเล็กๆที่เรียกว่า one room หรือว่าอาจจะอยู่หอพักที่เรียกว่าโคชีวอนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพื้นที่มันน้อยมากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว การที่มันมีก้อนหินที่อยู่เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนรักแล้วก็อยู่ในบ้านเราโดยที่ไม่วุ่นวายไม่ส่งเสียงแล้วก็ไม่ใหญ่โตอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ เรารู้สึกเหมือนมีสัตว์เลี้ยงในพื้นที่ที่อำนวยให้เราเพียงแค่นี้อะค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมเกาหลีใต้มองว่า แม้จะไม่รู้ว่าเทรนด์เลี้ยงก้อนหินจะได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่อีกนานเท่าไหร่ หากสังคมเกาหลีใต้ที่แข่งขันกันสูงมาก ก็น่าจะทำให้การเลี้ยงก้อนหินยังคงเป็นทั้งเพื่อนคลายทุกข์ และบำบัดจิตใจในวันเศร้าหมองให้กับคนแดนโสมได้ พัสชนพงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน